ช่วงนี้หลายคนได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่าโควิดเนี่ยกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งคำถามสำคัญคือแล้วเราจะต้องฉีดวัคซีนอีกหรือเปล่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายอดติดเชื้อโควิด -19 พุ่งขึ้นเป็นหมื่นรายเลยนะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ อาจารย์หมอยง ภู่วรวรรณราชบัณฑิตนะ ท่านเป็นอาจารย์ที่จุฬาแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้มาตลอด ได้มาให้ความรู้พวกเราแล้วนะครับ ว่าจำเป็นที่จะต้องฉีดหรือเปล่านะครับ อาจารย์ยงบอกว่าตอนนี้กำลังระบาดมากนะ มีความจำเป็นที่จะต้องป้องกัน แต่ไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีน เพราะอะไรครับ เพราะว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับเป็นโรคที่มีวิธีการป้องกันได้หลายวิธี ล้างมือทำความสะอาดลดการแพร่เชื้อ ใส่หน้ากากอนามัย ผู้เสี่ยงก็ไม่เข้าสู่ที่ชุมชนนะครับ จริงๆ วัคซีนก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่โควิด -19 เนี่ย ตั้งแต่ปีแรกๆนะ 2019 ตอนนั้น อาการเนี่ยรุนแรงมาก อัตราเสียชีวิตเนี่ย100% นะแล้วก็ลงปอดปอดบวมสูง มีคนตายต้องนอนโรงพยาบาลเยอะ แต่ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยมีภูมิต้านทานเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการติดเชื้อแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนมาแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนตอนนี้ถ้าติดโควิด -19 อีกเนี่ยก็จะไม่มีอาการรุนแรงเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือนะสำหรับโควิด -19 ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนนะครับสำหรับตอนนี้นะอาจารย์ยงบอกว่าไม่แนะนำครับ